สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ DJI Air ทรี โดรนรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาต่อยอด DJI Air ทู เอส ด้วยกล้องเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้วแบบ ซีมอส ที่ให้มาถึง สอง ตัว พร้อมกับระบบเซ็นเซอร์กันชนรอบทิศทาง แล้วก็เจ้าตัว Air ทรี เองเนี่ยจะมีระบบการส่งสัญญาณแบบใหม่ โอ โฟร์ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยทาง DJI บอกว่าสามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตร แล้วก็เป็น Full เอช ดี ด้วย ความเสถียรในการรับส่งสัญญาณก็มากขึ้น ตัวโดรนเองเนี่ยเขามาในขนาดที่ใกล้เคียงกับ Air ทู เอส เลยฮะ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าตัวกล้องของเขาจะมีอยู่ สอง กล้องด้วยกัน แล้วก็แขนของตัวโดรนจะบางลงครับ เมื่อเทียบกับตัว Air ทู เอส ก็ต้านลมน้อยลง แบตเตอรี่เองเนี่ยก็เป็นแบบสอดด้านหลังแล้ว ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัว Mavic สาม ตัดปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่ดีดกลางอากาศ หรือว่าแบตเตอรี่ล็อกไม่อยู่ที่มักจะเจอกันในตระกูล Air ทู ตัวเซ็นเซอร์เองเนี่ยนะฮะจะเป็นเซ็นเซอร์กันชนรอบตัว ซึ่งมีถึง หก ตัวด้วยกันครับ คือมีด้านหน้า สอง กล้อง มีด้านหลัง สอง อัน แล้วก็ด้านล่างอีกสองกล้อง ซึ่งตัวนี้ก็จะแตกต่างจาก Mavic สาม ที่มีกล้องถึง แปด ตัว คือมีกล้องด้านบนเพิ่มขึ้นมาอีก สอง กล้อง แต่ทาง DJI เองเนี่ยก็บอกว่าเขาได้ทำการปรับกล้องทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้มีการเงยขึ้นเพื่อให้มองเห็นสิ่งกีดขวางรอบตัวโดรนได้ ก็คือมองด้านบนได้มากขึ้น นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับด้านล่างของเขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์เอาไว้วัดความสูง แล้วก็มีไฟสำหรับช่วยลงจอดครับ เรียกว่าใส่ไม้ครบ ช่องใส่ Memory Card เนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะฮะ ก็จะอยู่ใต้ช่องใส่แบตเตอรี่ เป็นช่องสำหรับการใส่ Micro เอส ดี แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ซี สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ข้อดีอีกอย่างก็คือว่าเจ้าตัว Air สาม เนี่ยเขาสามารถที่จะชาร์จผ่าน ยู เอส บี ได้แล้ว ก็คือเหมือนกับโดรนรุ่นใหม่ๆ ซึ่งตรงนี้จะต่างจากตระกูล Air ทู หรือ Air ทู เอส ที่จะต้องชาร์จผ่านแท่นชาร์จเท่านั้นครับ ตัว DJI Air สาม เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับรีโมทตัวใหม่นะฮะ ก็คือ อาร์ ซี เอ็น ทู เป็นรีโมทแบบไม่มีจอแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับ อาร์ ซี ทู เป็นรีโมทแบบมีจอที่มีการออกแบบให้มีสายอากาศแบบใหม่ด้วย คือสายอากาศตัวนี้เองเนี่ยทั้งหมดจะมีอยู่ สี่ ต้นก็คืออยู่ข้างนอก สอง ต้น แล้วก็มีข้างในอีก สอง ต้น ซึ่งจากเดิมเองเนี่ยถ้าเทียบกับตัว DJI อาร์ ซี เขาจะมีเสาส่งอยู่แค่ สอง ต้น หมายความว่าพอมีเสา สี่ ต้นเองเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของความเสถียรของสัญญาณ แล้วก็ความไกลของสัญญาณมากขึ้น พร้อมกับชิปประมวลผลแบบใหม่ที่ทำงานได้เร็วขึ้นครับ ทาง DJI บอกว่าตัวชิปประมวลผลที่ใส่มาในตัว อาร์ ซี ทู เนี่ยมีความเร็วมากกว่าตัว DJI อาร์ ซี ถึง เก้า เท่า แล้วก็มีหน่วยความจำในตัวเพิ่มจาก แปด จิกเป็น สามสิบสอง จิกครับ การวางปุ่มทุกอย่างเนี่ยจะเหมือนเดิมก็คือเหมือนกับตัว อาร์ ซี เลย แต่ว่าการจับถือเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวรีโมทมีความกระชับมือมากขึ้น grip ด้านหลังก็มีความลึกขึ้น ซี หนึ่ง ซี สอง เองเนี่ยก็สูงขึ้นมานิดหนึ่ง ป้องกันการกด ซี หนึ่ง ซี สอง พลาดโดยไม่ตั้งใจ ด้านล่างของรีโมทก็จะเป็นช่องสำหรับการใส่ micro เอส ดี กับ ยู เอส บี ซี ซึ่งเป็นพอร์ตสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ แต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยนะฮะเขาก็ยังไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้เหมือนเดิมนะครับ หน้าจอของรีโมทเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วครับ แล้วก็มีความสว่างของตัวรีโมทอยู่ที่ เจ็ดร้อย nit ซึ่งถือว่าค่อนข้างสว่างเลยเรียกว่าสว่างกว่าโทรศัพท์มือถือหลายๆตัว ส่วนน้ำหนักของรีโมทเองเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กรัมครับ กล้องทั้งสองตัวของ DJI Air ทรี จะเป็นกล้องเซ็นเซอร์ ซีมอส ครับ ความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล มีขนาดของเซ็นเซอร์อยู่ที่ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสาม นิ้ว ตัวหนึ่งเองเนี่ยก็จะเป็นเลนส์มุมกว้าง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด ส่วนอีกตัวก็จะเป็นเลนส์ telephoto ครับ เจ็ดสิบ มิลลิเมตร เอฟ สอง สองจุดแปด ซึ่งทั้ง สอง ตัวเนี่ยปรับ F ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าข้อดีของการที่เรามีเลนส์ telephoto เจ็ดสิบมิลลิเมตรก็คือว่าภาพของเราจะดูมีมิติมีความ dynamic ของภาพมากขึ้น โดยเฉพาะตอนที่เราบินแบบ orbit ตัวฉากหลังกับฉากหน้าเนี่ยก็จะมีการแยกออกมาแบบชัดเจนมากขึ้น ให้อารมณ์ของ cinematic ในไฟล์วิดีโอของเรามากขึ้น บางคนจะบอกว่า อ้าวแล้วตัว Air ทู เอส เนี่ยเซ็นเซอร์เป็น หนึ่ง นิ้วนะทำไมตัวเซ็นเซอร์ของ Air ทรี เนี่ยเล็กกว่า ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่ามันเล็กกว่าจริงๆ แต่ทาง DJI ให้เหตุผลเอาไว้ว่าตัวเซ็นเซอร์ของ Air ทรี เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่กว่า ให้คุณภาพของภาพที่ดีกว่า มี noise ที่น้อยลง รวมถึงว่าตัวเลนส์ที่ให้มาเนี่ยเป็นเลนส์ f หนึ่งจุดเจ็ด ก็สว่างกว่าตัวเลนส์ที่อยู่ใน Air ทู เอส ตัวนั้นจะเป็น f สองจุดแปด นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการชดเชยกันครับในเรื่องของขนาดเซ็นเซอร์ การถ่ายวิดีโอเองเนี่ย Air ทรี จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ความละเอียด โฟร์ เค หนึ่งร้อย เฟรม per sec ถ้าเป็นภาพนิ่งก็จะได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ตัวไฟล์วิดีโอเองเนี่ยก็มีทั้ง เอส แอล จี มีทั้ง D-Log M มาให้เลือกสำหรับการใช้ไฟล์วิดีโอเพื่อไปเกรดสี ในส่วนของโหมดการบินก็มีมาให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น Quick Shot เป็น Master Shot แล้วก็ Active Track ซึ่งข้อดีของเจ้าตัว DJI Air ทรี ก็คือว่าตัวโหมดเหล่านี้สามารถใช้งานได้ทั้ง สอง กล้อง จะไม่เหมือนกับ Mavic สาม ที่ใช้งานพวก Master Shot Active Track ได้เฉพาะกล้องหลักที่เป็นมุมกว้างเท่านั้น อันนี้ใช้งานได้ทั้ง สอง กล้องเลย นอกจากนั้นเองเนี่ยตัวโดรนยังมีโหมด Waypoint มี Cruise Control มาให้ก็ช่วยให้เราสามารถที่จะบินได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้น จุดเด่นอีกอย่างก็คือว่ากล้องของตัว Air ทรี เนี่ยเขารองรับการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งที่ความละเอียด สองจุดเจ็ด เค หกสิบ เฟรม per sec ด้วย ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เป็นการหมุนกล้องเหมือนกับตัว Mini สาม Pro นะฮะ แต่ว่าเป็นการ crop ภาพจากแนวนอนมาเป็นแนวตั้งนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเขา crop แหละ แต่ว่าสามารถจะถ่ายวิดีโอแนวตั้งได้ อีกอย่างที่ Air ทรี เพิ่มขึ้นมาจาก Air ทู เอส ก็คือเขารองรับ Quick Transfer แล้วครับ เราสามารถโอนถ่ายภาพจากตัวโดรนโดยตรงไปที่โทรศัพท์มือถือผ่าน Wi-Fi ได้เลย อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นครับ สำหรับการรับส่งสัญญาณของ DJI Air ทรี เนี่ยเขาจะใช้ระบบการรับส่งสัญญาณที่เรียกว่า โอ โฟร์ หรือ OcuSync โฟร์ ครับ ตัวนี้เองเนี่ยทาง DJI บอกว่าเขาสามารถรับส่งสัญญาณได้ไกลสุดถึง ยี่สิบ กิโลเลย ซึ่งถ้าเป็นสเปคที่เอาเข้ามาขายในบ้านเราเองเนี่ยหรือสเปค ซี อี ระยะทางในการรับส่งสัญญาณก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กิโลเมตร หรือถ้าเราบินในพื้นที่ที่มีสัญญาณรบกวนสูงๆ บินในเมือง ตัว โอ โฟร์ เองเนี่ยก็ยังให้ระยะการบินไกลสุดถึง สี่ กิโลเมตร เท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองก็เรียกว่าบินไกลขึ้นกว่าตัวเดิมมาพอสมควรเลย ในส่วนของระยะเวลาในการบินครับ ตัว Air ทรี เนี่ยเขาสามารถบินได้นานสุดถึง สี่สิบหก นาทีต่อแบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน แล้วก็เรื่องของความเร็วในการทำงาน ตัวนี้เองเนี่ยสามารถบินได้เร็วสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรียกว่าเร็วเลย แต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยต้องอยู่ในโหมด S นะฮะ หรือว่าโหมดสปอร์ต ซึ่งการบินในโหมดสปอร์ตก็ต้องบอกว่าเซ็นเซอร์กันชนทั้งหมดจะไม่ทำงาน อีกอันหนึ่งที่พี่ใหญ่ว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆก็คือตัว Hub Charge ของเขาเองเนี่ยมีระบบที่เรียกว่า Power Accumulation ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นระบบในการรวมไฟจากแบตเตอรี่ก้อนที่น้อยกว่ามาอยู่ในแบตเตอรี่ก้อนที่มากกว่าเพียงก้อนเดียว คือเวลาที่เราใช้ Hub Charge เนี่ยเราเสียบแบตเตอรี่เข้าไปหลายๆก้อน เขาก็จะดูว่าก้อนไหนมีแบตเตอรี่มากสุด จะเอาไฟจากก้อนน้อยหรือว่าก้อนอื่นๆเนี่ยมารวมอยู่ในแบตเตอรี่ก้อนที่มากที่สุด จนแบตที่เขาโอนถ่ายไฟไปให้เนี่ยเหลืออยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะหยุดชาร์จ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้เราใช้แบตเตอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คืออย่างเช่นเราบินแล้วแบตเหลือแบบก้อนละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งเวลาเอาแบต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปบิน มันก็บินได้แป๊บเดียว เราก็สามารถจะรวมแบต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเนี้ยมาอยู่ในก้อนเดียว แล้วก็ใช้ก้อนนั้นบินยาวๆได้ ตัว DJI Air ทรี เนี่ยจะวางจำหน่ายทั้งหมด สาม ชุดนะฮะ ก็คือจะเป็นตัว DJI Air ทรี พร้อมกับรีโมท อาร์ ซี เอ็น ทู ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะมีเป็นชุด Fly More Combo ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ สาม ก้อน มี Hub Charge มาให้ แล้วก็รีโมท อาร์ ซี เอ็น ทู ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ชุดที่ สาม ครับ ก็จะเป็นชุด Fly More Combo พร้อมกับรีโมท อาร์ ซี ทู ก็คือรีโมทที่มีจอ ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเทียบราคากับความสามารถที่ได้เองเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว DJI Air ทรี ตัวนี้แทบจะไม่ได้ต่างจากตัว Mavic สาม เลย ตัวโดรนเองเนี่ยก็มีกล้องมาให้ถึง สอง ตัวให้ภาพคุณภาพสูง แล้วก็ตัวโดรนเขามีน้ำหนักไม่มากครับ พับแล้วเนี่ยมีขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็เขามาพร้อมกับระบบการรับส่งสัญญาณแบบใหม่ โอ โฟร์ ตัวนี้ก็ บินได้ไกลขึ้นเสถียรขึ้น ใครที่กำลังมองหาโดรนคุณภาพดีๆ ราคากลางๆ มีความคล่องตัวสูงในระดับราคาแบบ ห้าหมื่น บวกลบเนี่ยนะฮะพี่ใหญ่ว่าเจ้าตัว DJI Air ทรี ตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณบริษัท Piccasus และ Big Camera ตัวแทนจำหน่าย DJI อย่างเป็นทางการในประเทศไทยที่ส่งเจ้าโดรนตัวนี้มาให้พี่ใหญ่ทำรีวิวให้ชมกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ